สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับแอดมินโรสนะคะ วันนี้แอดมินโรสนะคะ อยู่ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครสำนักงานใหญ่นะคะ ลูกค้าแอดมินจะพามาชมรถคันนี้นะคะ เป็นรถ Isuzu D-Max ปี 2018 นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ 498,000 บาทนะคะคันนี้นะคะก็มาในโทนของสีดำเลยนะคะ คันนี้เป็นสีแท้สีเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าอาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะคะ ก็ตามอายุการใช้งานนะคะ คันนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันชัดๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟตาคู่หน้านะคะ ก็จะเป็นแบบ Daylight นะคะ บวกกับโปรเจคเตอร์นะคะ และก็มีไฟ เลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ และก็ในตัวของกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้าตัดกับสีดำนะคะ มีโลโก้ Isuzu นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ และก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ด้านล่างก็ ใช้งานได้ปกตินะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อกันก่อนนะคะ ล้อคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กสีดำ7ก้านนะคะ ลูกค้าตัดกับสีเงินเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ดุมนะคะเป็นดุมสีม่วงนะคะ และก็มีน็อตสีแดงให้ด้วยนะคะ เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดอยู่ที่ปลายกระจกให้ด้วยนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัวที่จับเปิดประตูนะคะ ก็เป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้าตัดกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือมีที่เสียบกุญแจให้นะคะ1ช่องนะคะ1รูนะคะ คันนี้สามารถเปิดแคปได้นะคะนี่ภายในกว้างขวางพอสมควรนะคะ ลูกค้าเป็นแคปเปิดได้นะคะ ขึ้นลงสะดวกนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตกแต่งลวดลายเล็กน้อยตรงพนักพิงนะคะ และก็ในส่วนของที่พักศีรษะก็สามารถปรับระดับได้นะคะ ในตัวที่พนักพิงนะคะ ก็จะเป็นหุ้มหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังตัวรถนะคะตัวด้านหลังตัวรถนะคะ ลูกค้าเดิมๆเลยนะคะ มีบันไดท้ายให้ด้วยนะคะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปใส่เพิ่มนะคะ แล้วก็ที่จับเปิดฝาท้ายนะคะ เป็นแบบดึงนะคะ ลูกค้านี่เปิดปิดใช้งานได้สะดวกนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีสติกเกอร์นะคะ Isuzu D-Max ให้นะคะ นี่ไฟท้ายก็เดิมๆเลยนะคะ ไม่แตกไม่พังนะคะ ลูกค้าติดทุกตัวนะคะ ไฟตัวนี้เราก็เช็คให้ ระบบไฟต่างๆนะคะ แล้วก็พวกของเหลวต่างๆนะคะ เราก็เช็คให้นะคะ ก่อนที่จะส่งมอบถึงมือลูกค้านะคะ เสียงท่อนะคะ นี่ เสียงเท่ๆซิ่งๆกันเลยนะคะ วัยรุ่นชอบ เดี๋ยวแอดมินจะให้ฟังเสียง โอเค เสียงท่อเป็นยังไงบ้าง ชอบกันไหม ถ้าใครชอบก็เข้ามาดูได้นะคะ วัยรุ่นส่วนใหญ่ชอบเสียงประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะวิ่งใช้งานไปอยู่ที่ 100,000 นิดๆนะคะ ลูกค้าก็เป็นไมล์แท้นะคะ เราไม่ได้กอนะคะ ระยะการใช้งานเท่าไหนก็เท่านั้นเลยนะคะ ไม่ได้หลอกลวงลูกค้านะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบธรรมดา 3 ก้านนะคะ ลูกค้าขนาดก็พอเหมาะมือนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ แล้วก็ในตัวของคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็เครื่องเล่นนะคะ จะเป็นเครื่องเล่นแบบธรรมดานะคะ ลูกค้านี่ยังไม่ใช่หน้าจอทัชสกรีนหรือหน้าจอสัมผัสนะคะ สามารถรับ สัญญาณ AM FM ได้นะคะ แล้วก็มีเสียบ AUX และ USB ให้นะคะ ด้านล่างนะคะ ส่วนแอร์นะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบปรับมือธรรมดานะคะ มีตัวปรับทิศทางแอร์ความแรงของพัดลม แล้วก็ อุณหภูมินะคะ และคันนี้นะคะเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ลูกค้าเกียร์ถอยหลังจะอยู่ด้านบนซ้ายมือสุดนะคะ ตามที่หัวเกียร์ แจ้งตำแหน่งเกียร์ไว้นะคะ แล้วก็เบรกมือก็ยังเป็นเบรกมือแบบธรรมดา สามารถล็อกล้อได้ปกติ อ่ะโอเค ก็ดูคร่าวๆกันไปแล้วนะคะ ทั้งภายนอกและภายในนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ อยากทดลองขับว่ารถยังใช้งานได้ปกติไหมนะคะ เหยียบออกปกติไหมสะดุดหรือเปล่าเครื่องยนต์เป็นยังไง ก็เข้ามาดูได้เข้ามาทดลองขับได้นะคะ ทดลองขับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ไม่สะดวกเข้ามาเราก็มีทีมงานนำรถไปให้ลูกค้าชมถึงที่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็อาชีพไหนใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ ประวัติเป็นแบบไหนต้องทำยังไงดาวหรือเปล่าหรือไม่ดาวนะคะ มีคนค้ำหรือเปล่าตัวนี้สอบถามได้นะคะ เรามีทีมงานคอยให้คำแนะนำอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ โอเค ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเลยนะคะ ต้องประเสริฐผลนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ไม่แท้ทุกคันไม่มีก้อนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอดมินรถก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวแอดมินจะหารถคันใหม่ๆ มานำเสนอลูกค้ารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินรถก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย